สตาร์ว่ะน้ำมันนี้ไม่ใครจะตามไปมา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยูซุปนะครับ แล้วก็อยู่กับอิคลาสฟิก้า แล้วก็ฮาน่าโซเกะแล้วก็ยาซีนซูกีนะครับ
เฟลเลยอ่ะ
ฮะอะไรนะ
มอเตอร์ด็อก
สนูปด็อก
สปาดา
เหมือนหลอนน่ะ
สุดยอดสุดยอดเจอกันในเกมคอฟฟี่ล่ะ กลับมาในเกมคอฟฟ้าเลย เอาไปเลยมังกรเลย
โอ้ยจับซาต้าข้างแรกว่ะ เดี๋ยว ปล่อย skill มา จำได้ละ บินบินบิน เวลาจะบิน skill 2 skill 1วะ
มั้งเออ skill 2 skill 1แล้วก็
skill 3 4โอเคอย่างนี้คนรู้เรื่อง
ulti เก็บให้มันได้5 ครั้งอ่ะ มันจะบินได้ น่าจะใช่นะกูไม่แน่ใจเหมือนกัน
วันนี้นะ มันคือครั้งหรอวะเฮีย
โอ้ไม่ฝั่งมันแรงจังวะ เดี๋ยวรอก่อนนะน้อง ตอนนี้พี่ยังไม่ค่อยแรง
เฮ้ย อุ้ย แค่นี้นะ
เฮ้ยสวยเลย
ไม่มีสแต็กอะไรขึ้นเลย มึงพูดโม่นะ
มึงต้องเก็บ
มึงต้องปล่อย skill วะ
อะไรมึงยังไม่ได้อติเลย
ผมไม่มาติละ
เออ
เชี่ยโคตรมากเลยสัสเรื่องมากเลย ส่งเขามีตัวแล้วมั้ง เติมล่างดีกว่า เดี๋ยวตายแน่เลย
ต้องให้มันเดินผ่าน skill มันด้วยนะ
อ๋อ ไม่อะ
มึงต้องลองดูอ่ะ กูไม่ค่อยแน่ใจ มันเข้ามา
ตายแน่ อายุมึงก็ได้หนึ่ง
แอะ เริ่มโมโหละ
โอ้โหไม่ค่อยดี
เริ่มโมโหละ
ใช่ขนาดไหน
<laughs> วะฟอร์เรนวะ
กูเลยนะ
เชี่ย นี่ฟอร์เรนเม็ดขาว
กูจะบินมั่วๆเลย
วันเทพวันเทพ
อุ้ย ไปบินโชว์ข้างบนหน่อยดิ
อย่า อย่าอย่า
โอ้
ไม่ตาย
โอ้โห
ตายด้วย
เกือบตายแล้ว
สัตว์เดี๋ยวบินโชว์เลย กูไม่ค่อยได้เล่นไงตัวนี้ ไม่ค่อยได้ทดลองเลยทดลองไปเมื่อวานเนี่ย ยีหน้ามัน ยังไงวะหมายถึงแบบพลังการโจมตีอะ
มันจะมี skill ไหนนี่แหละตีติดต่อกัน3 ครั้ง
แล้วที่มา
ไปไปอุ้ย
อุ้ยไอ้หน้าโดน
ห้าวนะห้าวนะ
โหแต่เกมนี้โง่เฮงแต่ละคนไม่ค่อยจะดีเลยวะ ไอ้หน้าโดน
วันเดอร์วูแมนแม่งห้าวอ่ะเดี๋ยวเจอกู
บนโดน
วันเดอร์แม่มันไอ้นี่ถ้าอยู่ในการไฟมันจะพัง
021เป็นไร
ต้องค่อยๆต่อ
เราจะสู้ไปด้วยกัน
โอ้โหมาสามเลยอะ
ต้องค่อยๆต่อนะ
ไปช่วยกลางหน่อยดีกว่า มันเอามังกรหรือเปล่าผมกินนคอสมา หายไปไหนวะ
ตอนแรกมันจะเอาแล้วกูไป
เย็ดเย็ด เมื่อกี้เขาฉากกันมั่วถ้าเป็นชีวิตจริงกันฟันกันเองตาย
สวย
เนี่ยนะคอ
ระวังระวัง ตี เจ
ยังไงว่าไงได้ปะ
เอ้ย
แม่งหนี
เชียร์นะคอสมา
ไอ้หน้าระวัง ระวังมันจะมีตัวซ้อน
เดี๋ยวนะเขาจะมาตุ๋ยหลังเรา ผมรับประกันได้ มาแล้ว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 
อ๋อ
ทำอะไรนะคอส
กูกำลังขึ้นไปอยู่
ว้าวฝั่งแม่งมาเยอะเหมือนกันเนี่ย
โอ้ย
ยีนะมันทำอะไรวะ
ไม่ทำอะไรมันตัวเต็มได้ปะ
อุ้ยโอ้โห
ยีนะมันเตะสตันมั้งไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แม่งแรงเหมือนกัน
ไม่ฟังเราเตะหรือฟังมันเตะ
ฝั่งมัน
ฟังเรามึงขึ้นอะไรวะ
นั่นแหละเมื่อกี้นะเราต้องค่อยๆต่อไม่งั้นเราตายหมด โดน damage ถ้าป้อมไอ้นี่กูก็ฟาร์มไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้
โดยสินฟ้าเลย เราขอตามมาหลอดเดียวไปแล้ว มาแล้วครับ วัยรุ่น
ระวังอายุ
ไล่มันไปกัน แม่งห้าวนักไอเนี่ย
กูโดนอีกแล้วจ้ะ
อายุ ไม่ระวัง
ฝันดี
โอ้โหไม่ฝันคนละคนคนละคนน้อง
บ้าหรือเปล่า
คนละคนบ้าแต่
ฮะ
คนอย่างกูอยู่มาเยี่ยงมาแล้ว ผมขอศึกษา ในคลาสรูมหน่อย
จะอ่านเลย กดค้างให้ดีดิ
กูโดน
ไม่รู้เขาอะไร <laughs> ไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
เดี๋ยวนะครับวัยรุ่น โอ้โห นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันอึดจัง
เอลสูยิงฟรีดู
พี่ไม่ได้แพ้
แทนเราก็แทนที่จะไปยิงเอลสูก่อน
แต่พี่ออมให้
เฮ้ยใจเย็นเลยฟ้าเลย
มันเล่นอะไรของมันวะ ไม่เก็บ carry ยิงฟรี
มีแทงนั่นแหละ
ไม่ไหวแล้วนะ
แล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
มึงไม่ต้องมาช่วยกูฟาร์มมึงไปโน่นไปยืนเล่นโน่นไปคุมป้อมโน่นไอเวน
อุ้ยจะบินแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะบินแล้วกิ๊กเริ่มวิ่งหมด
กูขอหาตำแหน่งที่ลงตัวก่อนตอนนี้
เริ่ม
เฮ้ย
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นมีอีกไหมไอ้งามไส้
ถอยถอยถอยอย่าฟาร์มอย่าฟาร์มบนเดอร์มา
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
อี
เลือกตก
อ๋อ <laughs> อีกตอนนี้ใช่ปะเดี๋ยวมึงเอาอันติมาใช่ปะแล้วมึงก็ลองกดอ่ะ กดวิ่งไปตรงคลิปมันอ่ะหรือว่าตัวมันก็ได้ให้โดนประมาณ 4 คนอ่ะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
แล้วพอครั้งที่ 5มันจะเป็นบินแล้ว
<laughs> เด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใคร
ต้องลอง
มันเป็นตัวเก็บสแต็กอะแค่นั้นเล่นได้
แล้วเอ็งจะหนาว
คล้ายๆมูหลาดแหละป้าเลย
กูว่าเอ็นดอร์ครับเนี่ย
เออ
ไอ้เลย ซึ่งใคร กะแม่งดีนะดี
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ตัด
แม่มันจังหอมฉุยพี่บอก
วางแขน
ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิ
ตรงๆ นี่มันทางของพี่
ไม่เอาดิไม่เอาดิเอาสายเยี่ยมากหนา
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลยพี่บอก
กูอยู่กูเหมือนแบบ อนุบาลหนึ่งเจอมสาม
โห
เหมือน
กูลองไปแต่กูน่าไปสาย
เวลาแบบแมวเราหลุดไปแล้วเจอพี่มอไซค์
เงอะ เงอะมังกรเลือดไอ้เหี้ยดาวเรือเด้งอะโอ้ฟ้าเย่
เอาเลย
ยิงเลนกันไม่หยุด ที่ไม่อยากฟาร์มกันเลย
จะให้กูฟาร์ม เคสฟาร์มแม่ง
ทำไมฟาร์มเพราะนั้นกูใจเย็นเลยมันยืนในอยู่ไอ้เหี้ยป้อมไม่แตกออก
ใส่
เฮ้ย
ดูเลยเหี้ยนี่ป้อมเหี้ยอะไรแบบแป๊บเดียว
เฮ้ย
ยังไม่ถึง10 นาทีเลยสัตว์ป้อมไปหมดแล้ว
เอวงานสู่อย่ามายุ่งกู คุ้นๆเหมือนฉากนี้กูเคยเห็นในภาคเก่าคิซี่วิ่งเข้าไปตาย
ทำไมยังหวานไหม
ฝั่งเขาเล่นเขาเล่นเก็บตัวบางไอ้เหี้ยฝั่งนั้น
โอ้ยหาจาน พอแล้วเล่นเก็บตัวหนา
อืม
ฟาราบัว ไม่รู้ใครเดียวใส่หมด
ชั้นนี้เอื้อมไม่ถึงเพราะว่าต้องไปชั้นน่ะ ถึงจะเอื้อมถึง
เดี๋ยวไว้อะไรให้มึงนะ กูจะไว้อะไรให้มึง
ชีวิตนี่ก็เงี้ย ต้องเอาชีวิตเข้าแลก
อุ้ย เมื่อกี้กูยืนไว้อะไรให้มึงแล้วอีก แม่งเอ้
นี่ดูสาวทางเสือฉาน
ยแม่งเอ้ ยแม่งเอ้ย
เย็ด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 
มาคลิปเรียนมันคืออะไรมันคืออะไร
ไม่ของเลยเว้ย
มาแล้วเว้ย กูมาแล้ว กูมาแล้ว
ดูดินักเลง2 รุม 1เอาไม่ดูแล้วกูฉะแล้ว
มาแล้ว
จะได้ไหม
โอ้ไม่เตะกับ ลูกนี้สวย
นี่ขนาดนักเลง2 รุม 1นะเนี่ย
มากูให้สายเลย เออ
อืม
นาคอส
ถอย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 
อู้ กูจะแหลมกันไปละ
ไอ้นาโดนนาคอส สวย
นะว่า
แจ๋วแจ๋วตายละกูช่วยไอ้หน้าไม่ทัน แต่ไอ้หน้าไม่ได้ให้ damage กับนาคอสไปเยอะละ ถือว่าสวยถือว่าสวย
หาวิธีแก้
มันบินได้เนี่ย
เดี๋ยวดิ
อุ้ยเมื่อกี้มันเกือบบินได้แล้วนะ
ใช่กูกดบินแล้ว เย็นไหมเหมือนอาบาสอาถรรพ์เดิมอ่ะ พอกัน
เยอะ อุ้ยเชี่ยไอ้สุ
เมื่อกี้กูกดบินแล้วเริ่มตั้งไข่
ถ้าไข่ล้ม เยอะ
ต้มไข่
มาดิ อุ้ย
เอโซ
หำแข็งเหรอไอ้สัตว์เอาหวีแทงแม่ง
ไหนดูถึงกันเหรอ หนังแม่งกรอบ ยุคนี้ใครก็รับแต่มีคนให้เลยเห็นไหม
เดี๋ยวมึงรอดูได้เลย เคสสายมั่ว
ระวังระวัง
เคส
ไม่มั่วแต่ทั่วถึง
เอาขี้ดิเคส
นะขี้เหรอ
ไหนที่มึงศึกษาแทนกูดิ
ได้ไป
อุ้ยจับเคสในรอบหลายปี เมื่อแล้วหันหน้ามาใช่
เออ
อู้แล้วกูจะเป็นตัวเปิดด้วยเกมนี้
ลองสลับดู เผื่อมันจะเบิร์กไฟ
เยสไอโซอินป่า
นี่มันได้สี
เนี่ยมันจะมาเก็บกูต่อ
ใจเย็นใจเย็นดิวัยรุ่น
โอ้ยเฮีย
วัยรุ่นมีอติทำไงวัยรุ่น
หรือว่าทอมันอยากดู TikTok ว่าแบบเขารวมกันแล้วก็ยิงคีบแบบปั้งตาย แต่ทออยากดู TikTok เยอะไอ้ที่นี่ ต่อต้านกันมาดี
ลิสเบตใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะ ไม่รู้เออเดอะบีทภาคแย่
The Beat บิสเบด
นี่กูจะได้ดาบคีแล้ว
สายฟ้า ใช่ แต่ถ้า
เฮีย
โอ้ยนะ
แม่งมาแล้ว
เนี่ยทอนเอาทอนอ่ะ
อุ้ย
เจ็บยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ทำไมกูเห็นข่าวเลย
ตอบว่าวัยรุ่น
ให้เริ่มแจมใหม่
ตอบว่าวัยรุ่น เจอกันใหม่ฮะไฟเย่
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.